สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์วันนี้เราพาทุกคนทุกท่านนะคะก็ยังอยู่ตลาดนัดกินมอนะคะวันนี้เรามารีวิว เอ่อ ขนมดอกบัวโบราณของแม่เสน่ห์นะคะซึ่งขายอยู่ที่ตลาดนัด กรีนมอสุรินทร์นะคะ แม่ก็กำลังทอดอยู่นะคะ เอาทอดขนมดอกบัวแบบใจเย็นๆนะคะทุกคนเนี่ยอยากทานขนมดอกบัวนุ่มๆอร่อยๆต้องใจเย็นๆนะคะของแม่เสน่ห์ก็จะมีดอกบัวใบเตยและก็ดอกบัวอัญชันนะคะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้ใส่สีนะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมนะคะทอดอยู่นะคะ ขนมดอกบัวแม่เสน่ห์ขายที่ตลาดนัดกินมอแล้วก็ตลาดเขียวชุมชนเมืองสุรินทร์นะคะ ตรงจุดนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ มีสามสีใช่ไหมแม่
ตาลอ้อย
อันอันแดงๆนั้นเป็นน้ำตาลอ้อยเหรอแม่
จ้าจ้า
อ๋อ อันนี้จะเป็นอัญชันนะคะ อัญชันนี่สวยมากๆเลยใส่หลายบ่แม่มันจังเป็นสีงามแท้
จ้าใช่
ใส่เยอะใช่ไหม เวลาทอดเสร็จแม่ก็จะวางด้วยขาวไม้ไผ่นะคะน่ารักไหมคะทุกคนเห็นไหมคะ แม่เสน่ห์ขายมากี่ปีแล้วนะแม่หนูลืมแล้ววันนั้นอ่ะบอกหนูอ่ะขายมากี่ปีแล้วคะ
สามสิบกว่าปีมั้ง
สามสิบกว่าปีแล้วนะคะทุกคนนี่ สามสิบกว่าปี นะคะขนมดอกบัว โบราณนะอันนี้ก็จะมีรสนุ่มนะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูอันที่แม่ทำเสร็จแล้วนะเดี๋ยวไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะ สีน้ำอ้อย ใบเตยอัญชันนะคะ เพื่อความชัวร์อัญชันมาให้ดูเลยนะทุกคน ดีว่าเราบเอาน้ำอ้อยมาให้เมืองนำมัน เนี่ยนะคะขายตั้งแต่ตัวเล็ก เล็กเด็กเป็นสาวแล้วร้านข่อยเอาทักทายหน่อยทักทายหน่อยสวัสดีค่ะ เออเป็นสาวแล้วนะคะทุกคนนี่เอาเห็นนิดเดียวไม่เป็นไรเอาแม่ไม่เห็นแล้วหนูว่าหนูอายนะเนี่ย เดี๋ยวนี้แม่ เสน่ห์แล้วก็ มีน้องมาขายด้วยลูกสาวนะคะ ก็ขายทำขนม อันนี้ขนมดอกจอกเนาะ ถุงเท่าไหร่คะ ถุงละยี่สิบบาทนะคะกล้วยฉาบเลย กล้วยฉาบยี่สิบถุงใหญ่ถุงใหญ่ห้าสิบโอ้โห นี่นะคะทุกคนต่อไป เราไม่ค่อยเห็นแต่ก่อนเราไม่เห็นน้องนะเพิ่งน้องเขามาขายเห็นปีนี้แหละสองปีนี้แหละ เนี่ยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมีกล้วยฉาบมีขนมไทยนะคะร้านของแม่เสน่ห์นะคะ แล้วก็อาหารพื้นบ้านก็จะเป็นเออน้ำยานางกับ ขี้เหล็กนะคะกับพริก ครบวงจรนะคะแล้วก็เริ่มไปเรื่อยๆแล้วเพราะว่าหลานโตแล้วนะ ก็ต้องขายครบวงจรนี่เอามาวางสวยเลยค่ะทุกคนสวยมากนะคะ ตรงนี้นะคะ นะคะทุกคน ของแม่เสน่ห์ตลาดกรีนมอหรือว่าตลาดเขียวชุมชนแม่ตลาดเขียวขายอยู่บนไหน
ศาลากลาง
ศาลากลาง อืม
ไม่ได้ไปที่สวนไหม
ไม่ได้ไปที่สวนใหม่ นี่นะคะ แม่ทอดสีน้ำตาลให้เขาดูหน่อย ขนมดอกบัวแม่เสน่ห์ ลักษณะพิเศษของแกนะคะ จะนุ่มได้ทั้งวันนะคะบ่แข็งเด้อมดมือเนี่ย เราใส่สูตรใดกับบ่หูกันนะพี่น้อง คือไม่แข็งไม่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 แข็งนะคะอีหลาเฮ็ดเองบอกกล้วยฉาบ อืมถุงใหญ่เลยเว้ย โอ้ ทุกคนค่ะค่ะ อืมนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่ทอดสีน้ำตาลให้ดูนะคะ ก็จะใส่ด้วยน้ำอ้อยนะคะทุกคน น้ำอ้อย อืม แม่ได้ใส่แป้งฟูบ่
ไม่
มันมันคือบ่แข็งเหมือนมือ
จ้ะ
ในการแป้งเราไม่ได้ใส่ไข่ใส่อะไรเหรอคะ
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ใส่แค่ข้าวอย่างเดียว
ใส่ ใส่แต่
อืม หืม
ใส่แต่ข้าวแล้วก็น้ำตาล
ใส่ข้าวกับน้ำตาล
จะน้ำแล้วจะนวด
นวด อ๋อมันอาจจะเป็นเพราะเรานวดแป้งก็ได้เนาะยายเนาะ
จ้ะ
มันก็เลยไม่แข็ง อือฮะ
นวดมา
มันก็เลยนุ่มนะคะ ทอดขนมดอกบัวเขาจะไม่ใส่น้ำมันเยอะนะทุกคนใส่น้ำมันทีละน้อยทีละน้อยนะเห็นไหมคะ ทอดวางแบบใจเย็นๆ อันนี้ คนใจอ่อนนี่เขาบอกให้มาทอดขนมดอกบัวเด้อเขาให้ไปทอดกล้วยฉาบ <laughs> วัยรุ่นต้องไปทอดกล้วยฉาบนะคะถุงใหญ่ของน้องเขาห้าสิบนะทุกคนโอ้วันนี้นะ ไว้มาร้านแม่เสน่ห์นะคะ ตรงต้นอะไรต้นดอก ลีลาวดีนะต้น หลังหอประชุมข้างหอประชุมฝั่งที่เหนือนะคะขายอยู่ตรงจุดนี้ประจำนะคะก็มาเรียก มาซื้อได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องมีผลิตภัณฑ์เยอะเลยมีทั้งกล้วยฉาบขนมดอกจอกขนมดอกบัวหน่อไม้ ข้าวหมากนะคะเสริมมานะคะเพราะว่าน้องเขาไหนโชว์ถุงที่ลูกห้าสิบบาท ขนาดใหญ่เลยโอ้โหนะทุกคนถึงโลป่ะหนู ถึงโลไหม ไม่ได้ช่างวัดเอาถุงใหญ่เลยเออ นะคะทุกคนนี่คือร้านแม่เสน่ห์นะคะขนมดอกบัวโบราณขายมาแล้ว สามสิบกว่าปีนะคะ เป็นขนมมงคลนะคะเพราะว่าเขาเรียกขนมโชค อ่านะคะถ้าใน เอ่อคนสุรินทร์เขาจะเรียกขนมโชคนะคะทุกคน ค่ะ
จ้ะเขาขึ้นบ้านใหม่เขา
วันนี้ช่อง ค่ะแม่กับขนมนี่เขาใช้ในงานขึ้นบ้านใหม่
จ้ะแต่งงานแต่งอะไร
แต่งงานอ๋อเหรอคะขึ้นบ้านใหม่งานแต่งงานงานมงคลกลจุกใช่ไหมแม่เออนี่ขนมนี้นะ เขาหนูว่าในงานเขาจะมีเกือบทุกงานเลยนะแม่ ในงานมงคลน่ะที่ไปอ่ะ นะคะ
มีต้องสั่ง
อืมนะคะเนาะ นี่คือหน้าตา ขนมโชคแม่เสน่ห์นะคะแล้วก็ร้านของแม่เสน่ห์ขนมโบราณนะคะให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้ในวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจนะคะในรีวิวคลิปนี้นะคะก็ต้องขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะคะที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเราแล้วก็ขอบคุณแม่เสน่ห์ด้วยที่อนุญาตให้เราได้รีวิวในวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ แอดมินก็คงจะขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะแต่ชอบคลิปเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ